ก็ลุงเห็นแม่ไปแล้ว
ตอนไหนคะ
เมื่อกี้นี่ไง
แม่หนูไปซื้อน้ำแม่หนูไปซื้อของ
หนูโดนแม่หลอกแล้ว
ไม่ได้โหลด
แม่ทิ้งแล้ว สับได้ยังสับได้แล้ว วันนี้แม่ไม่ช่วยเหรอ
แม่ไม่รู้ว่าจะช่วยไหม
หนูทำคนเดียวเป็นเรื่องเป็นงานใหญ่เลยนะเนี่ย
งานใหญ่หนูชอบ หนูชอบกิน
หนูชอบกินสตรอเบอรี่ไหม
ชอบค่ะแต่ถ้าเปรี้ยวหนูไม่เอาหรอก
เปรี้ยว อันนี้อันนี้เปรี้ยวไหม
ช่วยสับอันนี้หนูหน่อย
ถ้าเกิดใส่เยอะมันก็จะเปรี้ยว อันนี้ลุงใส่สี่ลูกก็เยอะอยู่นะ ให้ลุงช่วยงัดไหม
ลุงช่วยเนี้ย
งัดไหวไหม งอไปใกล้ๆ จะได้สับง่ายๆ แนะนำตัวหน่อยน้องอะไรคะ
เอาอันนี้ค่ะ
อะไรนะ
ออมสินค่ะ
ออมสินวันนี้มาคนเดียว
เออมาสองคนกับแม่แม่ไปซื้อไอติม
แม่ทิ้ง
เอ้ย แม่ไปซื้อของที่ไหนไม่รู้ค่ะ
แม่ทิ้งแล้ว
ไปกินค่ะ
อันนี้อันนี้ผมหน้าออมสินนะครับ น่าสงสารมากโดนแม่ทิ้งเมื่อกี้นี้เองนะครับ แม่หลอกว่าไปซื้อของแล้วแม่ก็ไม่กลับมา
นู่นน่ะ
ปีหน้าแม่มารับ สับเสร็จแล้วบอกลุงนะ สับเสร็จแล้วบอกคุณตานะ
ค่ะ
<laughs> กินก่อนได้ไง เค็มไหมล่ะกินก่อน
อร่อยค่ะ
ไม่เค็มเหรอ ว้าวสว่างแล้ว เราเพิ่งเพิ่งไฟจากร้านนู้น เอ้า เฮ้ย นึกว่าไปอยู่เมืองนอกแล้ว
บอกแล้วไม่ทิ้ง
เหยียนมันไม่มา
ไอเหยินไม่ต้องมาหรอก
เป็นสวยๆลุงอ่ะมันไม่มา
เออ นั่นแหละ ดีแล้วแหละ ไม่ต้องมาหรอก
ลุงสวัสดีครับลุงนาง
สวัสดีครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเบลครับ
น้องเบล น้องเบลเป็น เป็นอะไรกับ อะไรวะ
พี่ลุงน้องกัน
อ๋อ เป็นลูกพี่ลูกน้อง
คือน้องหนูแหละ
ฮะลุงเกี่ยให้ เดี๋ยวคุณตาเกี่ยให้
น้องมันอยู่เลย
น้องกินข้าวหรือยัง ออมสินกินข้าวมายัง
ทำไมร้านลุงมันอร่อยอะ
เพราะลุงใส่กัญชา มันก็เลยอร่อย เคยกินกัญชาหรือยัง
หนูชอบหนูหนูชอบกินมันหนูชอบกินไอติมผัดกับกับรังผึ้ง
รังผึ้ง
ใช่ค่ะน้ำผึ้ง
เอาแล้วไม่โดนผึ้งต่อยเหรอ
ไม่ค่ะหนูให้พ่อ
ลุงหนู
ครับ
หาค่ะ
สอง
โอเค
แถมหนึ่ง
ได้ ได้
แถมพวงกุญแจด้วยนะ
สำหรับการ์ตูนพิเศษให้
หนูทำแล้วนะ
การ์ตูน ช่วยน้องม้วนหน่อย น้องม้วนไม่ไหว น้องออมสินสวัสดีพี่การ์ตูนหรือยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครดำกว่ากันสองคนนี้ เอ้า พี่การ์ตูนดำกว่า
เอาหนูให้พี่ม้วนให้
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้
พี่ทำจนชำนาญแล้วมั้ง
พี่ทำสามรอบแล้ว
แกกินเยอะกว่านี้อีกกินฟรีนะ
ส่วนใหญ่จะเบ่งกินฟรีคนเนี้ย เอ้า ออกมาแล้วเหรอ
ให้พี่เธอ
พี่เขาก็ไม่มีแรงเหมือนกัน ทำถ้าเกิดทำไม่สวยออมสินว่าพี่เขาเลยนะ
ไปแล้วแข็งมันแข็งอะลุง
ก็รีบทำดิมันแข็งก็ต้องรีบทำถ้าช้ามันจะยิ่งแข็งกว่านี้อีกด่วนจีเลย ก่อนที่มันจะแข็งไปกว่านี้แล้วแกก็จะไม่มีแรง
ครับเข้ามานี่มาหนูให้น้องหนูทำด้วยนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลุงถ้วยสุดท้ายอันที่แถมลุงทำให้นะ
ได้
หนูทำเองสองถ้วย
ได้ ดำไหมพี่เขาดำไหมดำมากพี่เขาชอบกิน
ทำไหมคร
พี่เขาชอบักินโอริโอ
บ
เร็วเร็ว
ลุงอะชอบทำผิดให้หนูเด้อ
เร็วเร็วสิมันจะแข็งมาแล้วเนี่ยช้า
มันแข็งอะลุงดูสิ
มีแรงไหมเนี่ย ให้ลุงช่วยไหม
ช่วยต้องช่วย